ชะตาฟ้าหาญกล้าท้ายอดคน ตอนที่2เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ชินอีมองออกว่าเขาไม่รู้จักคนผู้นี้ จึงกล่าวอธิบายไปว่า เดิมทีเขาเป็นผู้พิทักษ์เทพมหาวิญญาณแห่งเมืองหลวง 13 มารสวรรค์บุกโจมตีเมืองหลวง ในตอนที่ท่านสองสู้กับป้าหวังหลัวคังอันผู้นี้ได้ยื่นมือเข้าไปช่วยท่านสอง โจมตีป้าหวังจนบาดเจ็บสาหัสท่านสามารถดูในรายงานข่าวที่ถ่ายทอดไปทั่วอยู่ในเวลานี้ได้ค่ะ ช่วยหยางเจิน แล้วยังเล่นงานป้าหวังจนบาดเจ็บสาหัส หลัวคังอัน ลั่วเทียนเหอมีสีหน้างุนงงเห็นได้ชัดว่ารู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก หยางเจินเป็นใคร เขาคือแม่ทัพอันดับหนึ่งแห่งสภาเซียน มีฉายาที่ยิ่งใหญ่ว่าเทพสงครามอันดับหนึ่งแห่งสภาเซียน ในมือกุมอำนาจควบคุมกองทัพมากกว่าครึ่งของสภาเซียนเอาไว้ เป็นผู้นำภารกิจกวาดล้างกลุ่มผู้สนับสนุนราชวงศ์ก่อนหน้าที่ยังหลงเหลืออยู่ คอยดูแลปกป้องระเบียบของสภาเซียน ส่วนป้าหวังผู้นั้นก็มิใช่คนธรรมดา หากแต่เป็นหนึ่งใน13มารสวรรค์ เป็นหนึ่งในผู้นำ13คนของกลุ่มผู้สนับสนุนราชวงศ์ก่อนหน้า เป็นผู้ที่คนส่วนใหญ่เพียงได้ยินชื่อก็รู้สึกหวาดกลัว สามารถช่วยเหลือหยางเจินแล้วยังทำให้ป้าหวังบาดเจ็บสาหัสได้ ในหมู่ผู้พิทักษ์เทพมหาวิญญาณมีคนแบบนี้ปรากฏขึ้นมา แต่ตนเองกลับไม่รู้เรื่องเนี่ยนะ ลั่วเทียนเหอรู้สึกเหนือความคาดหมาย จึงเหลียวหน้ากลับไปมองหีงอเทาที่เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไปของเมืองปูเชวี่ยอที่ยืนอยู่ข้างกาย หีงอเทาแสดงสีหน้างุนงงสงสัยก่อนจะส่ายศีรษะออกมาเล็กน้อยเพื่อบอกว่าตนเองก็ไม่เคยได้ยินชื่อคนผู้นี้มาก่อน จากนั้นเขารีบหมุนตัวเดินไปอีกด้าน ทำการติดต่อไปยังเมืองหลวงเพื่อจะตรวจสอบยืนยันเรื่องของหลัวคังอันผู้นี้ ในเมื่อเป็นผู้พิทักษ์เทพมหาวิญญาณของเมืองหลวง เช่นนั้นก็เป็นไปไม่ได้ที่ทางเมืองหลวงจะไม่ทราบเรื่องนี้ ลั่วเทียนเหอกล่าวถามฉินอีต่อว่า หลัวคังอันผู้นี้มาที่เมืองปู่เชวี่ยอของฉันทำไม ฉินอีกล่าวว่า เขาถอนตัวจากการเป็นผู้พิทักษ์เทพมหาวิญญาณแล้ว ฉันเลยเชิญเขามาทำงานในบริษัทของตระกูลฉินด้วยเงินเดือนที่สูงค่ะ ลั่วเทียนเหองุนงงภายในใจยิ่งรู้สึกสงสัย คนที่สามารถทำให้มารชั่วป้าหวังบาดเจ็บสาหัสได้ เกรงว่าในเมืองหลวงคงมีคนจำนวนไม่น้อยที่ยินดีจ้างเขา แต่เขากลับตอบรับคำเชิญของเธอแล้วมาที่นี่เนี่ยนะ แม้นหอการค้าตระกูลฉินจะเป็นกลุ่มการค้าที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของเมืองปูเชวี่ยอ แต่ถ้าหากว่ากันทั้งดินแดนเซียนแล้ว พวกเขาก็ไม่ถือว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่โตอะไร ชินอีกล่าวว่า เขาถูกกีดกันเล็กน้อยตอนที่อยู่เมืองหลวง ถือเป็นโชคของตระกูลฉินของฉันค่ะ ความหมายของคำพูดนี้คือเธอโชคดีได้ตัวหลัวคังอันมาอย่างไม่ยากเย็นอะไร ลั่วเทียนเหอร้องอ้อเข้าใจแล้วจึงกล่าวด้วยความหมายลึกซึ้งว่ายอมเดินทางไปถึงเมืองหลวงเพื่อหาผู้พิทักษ์แบบนี้มาดูเหมือนการเปิดประมูลเทพมหาวิญญาณในแคว้นเซียนคุณกว่างครั้งนี้เธอตัดสินใจจะลองแย่งดูสินะ เทพมหาวิญญาณที่ว่ากล่าวง่ายๆก็คือหินวิญญาณที่ใช้ข่ายพลังรวบรวมพลังงานเอาไว้ข้างในจำนวนมากเป็นอาวุธเซียนที่สามารถทำให้ความรุนแรงของพลังของผู้ที่ควบคุมมันรุนแรงขึ้นได้จากพลังงานจำนวนมหาศาลของมันการที่มันถูกเรียกขานว่าเทพได้นี่ก็คงพอจะแสดงให้เห็นว่ามันมีอานุภาพรุนแรงเพียงใด ในดินแดนรกร้างห่างไกลจำนวนมากของดินแดนเซียนยังคงมีสัตว์ร้ายคอยก่อความวุ่นวายอยู่เดิมทีเทพมหาวิญญาณที่ปรากฏขึ้นในยุคแรกสุดคือสิ่งที่ลูกหลานของเศรษฐีจำนวนหนึ่งที่มีพรสวรรค์ในการบำเพ็ญเพียรต่ำต้อยได้ใช้ทรัพยากรหลอมมันขึ้นมาเพื่อใช้ปกป้องคุ้มครองตัวเองหรือพูดอีกอย่างก็คือเป็นสิ่งที่คนบางคนหลอมขึ้นมาเล่นๆแต่เมื่อกระบวนการหลอมมีความก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆอานุภาพของมันจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันจนกระทั่งมันสามารถต่อกรกับผู้บำเพ็ญเพียรที่มีพลังสูงส่งล้ำลึกได้ คนปกติทั่วไปหากจะบำเพ็ญเพียรก็จำเป็นต้องบำเพ็ญเพียรเป็นเวลานานถึงจะมีสภาวะที่สูงส่งล้ำลึกได้แต่การหลอมเทพมหาวิญญาณนี้กลับมีความง่ายดายกว่ามากมันสามารถทำให้ความแข็งแกร่งของผู้บำเพ็ญเพียรทั่วๆไปเพิ่มขึ้นได้หลายเท่าอย่างรวดเร็วดังนั้นเทพมหาวิญญาณจึงค่อยๆถูกบรรจุเข้าไปในขบวนรบของสภาเซียนก่อนจะค่อยๆกลายเป็นกองทัพ และผู้ที่ควบคุมเจ้าสิ่งนี้ก็จะถูกเรียกว่าผู้พิทักษ์เทพมหาวิญญาณคือหุ่นเชิดส่วนผู้พิทักษ์ที่ควบคุมและใช้พลังของมันก็คือวิญญาณซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ ครั้งนี้กลุ่มผู้สนับสนุนราชวงศ์ก่อนบุกเข้ามาก่อความวุ่นวายหลังการสู้รบอย่างดุเดือดเทพมหาวิญญาณก็ได้เผยจุดอ่อนบางอย่างออกมาให้เห็นพูดง่ายๆก็คือตรงตำแหน่งข้อต่อของเทพมหาวิญญาณจะเกิดปัญหาได้ง่ายเมื่อถูกใช้งานหนักบ่อยครั้งเข้าเพื่อที่จะจัดการกับปัญหานี้แล้วสภาเซียนจึงได้สั่งให้ทางแคว้นเซียนคุณกว่างทำการเปิดประมูลแบบเปิดเพื่อที่จะได้รวบรวมมันสมองมาแก้ไขปัญหานี้ แคว้นเซียนคุณกว่างแบ่งออกเป็น9มณฑลเมืองปูเชวี่ยอเป็นเพียงตัวแทนของมณฑลหนึ่งในนั้นเท่านั้น ชินอีนิ่งเงียบไปครู่ก่อนกล่าวว่าท่านเจ้าเมืองท่านก็ทราบนี่คะว่าตระกูลฉินของฉันร่ำรวยขึ้นมาจากการทำเหมืองหินวิญญาณตอนนี้หินวิญญาณภายในเหมืองกำลังจะถูกขุดออกไปจนหมดแล้วหากทางบริษัทยังไม่รีบเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจยังไม่รีบหาอุตสาหกรรมเสาหลักใหม่ในอนาคตคงจะเกิดปัญหายุ่งยากขึ้นได้ฉันเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเหมือนกันครั้งนี้แคว้นเซียนยอมเปิดโอกาสให้มีการแข่งขันอย่างยุติธรรมเช่นนี้ได้ถือว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากสำหรับตระกูลฉินฉันจึงไม่อยากจะพลาดมันไปเลยว่าจะลองพยายามดูสักหน่อยนะคะ ลั่วเทียนเหอยกมือขึ้นลูบเคราฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอแต่เธอต้องรู้เอาไว้นะว่าจริงอยู่ที่แคว้นเซียนยอมเปิดโอกาสให้พวกเธอได้เข้าแข่งขันอย่างยุติธรรมแต่คำว่าแข่งขันมันหมายความว่าอย่างไรฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมากเธอก็น่าจะรู้ดี เดิมทีในแคว้นเซียนคุณกว่างก็มีบริษัทที่ดำเนินอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเทพมหาวิญญาณอยู่แล้ว2บริษัท ต่างฝ่ายต่างกระทบกระทั่งกันอยู่ แล้วจู่ๆตระกูลฉินของเธอมาสอดมือเข้าไปอย่างนี้ เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้หรือยังว่าจะเผชิญหน้ากับ2บริษัทนั้นอย่างไร คอนมีปัญญาล้วนแต่มองออกว่าการประมูลที่แคว้นเซียนคุณกว่างจัดขึ้นมาครั้งนี้เป็นเพียงการทดสอบของทางสภาเซียนทันทีที่ประสบความสำเร็จมันก็มีโอกาสอย่างมากที่จะกินรวบการซื้อที่เกี่ยวข้องทั้งหมดของทั้งสภาเซียนได้ ผลประโยชน์ที่มากมายมหาศาลเช่นนี้ เกรงว่าบริษัทในแคว้นเซียนอื่นๆคงจะสอดมือเข้ามาร่วมวงอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงด้วยแน่ เธอมั่นใจหรือว่าเธอจะชนะได้ เรื่องธุรกิจของพวกเธอฉันไม่อยากเข้าไปยุ่ง แล้วก็ไม่อยากจะไปขัดขวางตระกูลฉินของเธอไม่ให้เข้าร่วมธุรกิจนี้ด้วยแต่ฉันได้ยินมาว่าตระกูลฉินของเธอลงทุนไปเป็นจำนวนมาก ดูแล้วเหมือนกำลังเอาทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีไปเป็นเดิมพันวัดดวง หากพลาดขึ้นมาเกรงว่าจะลุกขึ้นมาไม่ได้อีก เธอต้องคิดให้ดีนะ ชินอีโค้งตัวเล็กน้อยพลางกล่าว ขอบคุณในความหวังดีของท่านเจ้าเมืองค่ะ แต่ลูกธนูที่ยิงออกไปแล้วไม่อาจเก็บกลับมาได้ เราลงทุนไปเป็นจำนวนมากแล้วถอนตัวไม่ได้แล้วค่ะ เฮ้อลั่วเทียนเหอถอนใจ เด็กน้อยเอ๋ยฉันก็ถือว่าเป็นคนที่เห็นเธอเติบโตมา ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมุทะลุแบบนี้เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเก่งกว่าพ่อเลย นี่มันไม่ใช่การตัดสินใจที่ฉลาดเลยนะ ชินอีกล่าว ชินอีทราบว่าอะไรควรมิควรท่านเจ้าเมืองเป็นผู้อาวุโสในวังเซียน ทั้งยังเป็นอาจารย์ของท่านเจ้าแคว้นแห่งแคว้นเซียนคุณกว่าง ชินอีหวังว่าเมื่อถึงเวลานั้นท่านเจ้าเมืองจะกล่าวชมตระกูลฉินของเราเยอะๆนะคะ ลั่วเทียนเหอกล่าว ฉินเต้าเปียนพ่อของเธอกับฉันรู้จักกันมานานหลายปี เคยออกเงินออกแรงเพื่อเมืองปู่เชวี่ยอมาหลายครั้ง เมื่อถึงเวลาช่วยตระกูลฉินพูดฉันย่อมต้องช่วยแน่นอน แต่เรื่องที่จะให้ฉันพูดมันก็ต้องเป็นเรื่องจริงใช่ไหมล่ะ จะให้ฉันใช้ความอาวุโสไปช่วยพูดโกหกโดยไม่มีเหตุผลมันก็ไม่ได้ ถึงตอนนั้นต่อให้เป็นเจ้าแคว้นหนานหรูก็อธิบายกับทางสภาเซียนไม่ได้เช่นกันพวกเธอเองก็ต้องมีความสามารถอย่างที่ว่าจริงๆฉันถึงจะช่วยได้ ชินอีกล่าวว่าท่านเจ้าเมืองโปรดวางใจค่ะหากไม่มั่นใจฉันเองก็คงไม่กล้าเสี่ยงลงทุนจำนวนมากขนาดนี้ขอเพียงการประมูลมีความยุติธรรมก็พอ ลั่วเทียนเหอร้องอ้อสังเกตดูเธออีกเล็กน้อยก่อนจะมองออกว่าเธอมีความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะเห็นทีคงจะมีความมั่นใจดังว่าตระกูลฉินเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจกระทันหันฉินเต้าเปียนเองก็มิได้ขัดขวางเห็นได้ชัดว่าเบื้องหลังจะต้องมีความลับทางธุรกิจอะไรบางอย่างแอบซ่อนอยู่เป็นแน่หากไม่มีความจำเป็นเขาเองก็ไม่สะดวกที่จะถามมากเช่นกัน แต่สุดท้ายเขาก็กล่าวเตือนไปด้วยความหวังดีอีกเล็กน้อยเทพมหาวิญญาณเกี่ยวพันถึงผลประโยชน์จำนวนมหาศาลมิตรที่เสแสร้งรับมือได้ยากกว่าศัตรูที่เปิดเผยพวกเธอต้องระวังให้มากหน่อยล่ะ ค่ะฉินอีโค้งตัวกล่าวขอบคุณในเวลานี้เองหิงอเทาก้าวเดินเข้ามาอย่างรวดเร็วก่อนจะรีบกล่าวรายงานว่าท่านเจ้าเมืองเกิดเรื่องขึ้นแล้วครับคุณจูลี่ส่งข้อความขอความช่วยเหลือมาหลังเรือคุณที่เธอโดยสารล่องเข้ามาในแคว้นเซียนคุณกว่างก็ถูกกลุ่มผู้สนับสนุนราชวงศ์ก่อนซุ่มโจมตีครับ ฉินอีได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากหากไม่มีอะไรผิดคาดละก็ คนที่อีกฝ่ายพูดถึงน่าจะนั่งมาในเรือคุณลำเดียวกับคนที่เธอมารอรับหรือพูดอีกอย่างก็คือคนที่เธอมารอรับก็กำลังเจอกับอันตรายด้วยเช่นกันแต่ยังมิทันที่เธอจะพูดอะไรเธอก็รับรู้ได้ถึงอุณหภูมิรอบกายที่ลดต่ำลงความรู้สึกเย็นเยือกสายหนึ่งแผ่กระจายออกมาจากตัวลั่วเทียนเหอ บนพื้นที่อยู่ใต้เท้าของลั่วเทียนเหอมีน้ำค้างแข็งสีขาวกระจายตัวออกไปรอบด้านฉินอีมิใช่ผู้บำเพ็ญเพียรอีกทั้งยังสวมใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นจึงทนความหนาวเย็นไม่ได้รีบถอยหลังไปหลายก้าวทันที ไอ้สวะพวกนี้มันช่างเหิมเกริมนักลั่วเทียนเหอคำรามออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำก่อนจะมองเห็นท่าทีของฉินอีจึงสลายไอเย็นที่แผ่กระจายออกไปโดยไม่รู้ตัวพลางกล่าวกับหิงอเทาว่ารีบติดต่อเจ้าแคว้นหนานหรูให้เขาส่งคนที่อยู่ใกล้ๆไปช่วยเหลือ หิงอเทากล่าวติดต่อทางแคว้นเซียนไปแล้วขอรับทางนั้นเองก็ทราบเรื่องแล้วก็แจ้งให้คนที่อยู่ใกล้ๆออกไปช่วยเหลือแล้วพวกเราช่วยเหลืออะไรไม่ได้ตอนนี้ก็ทำได้เพียงรอฟังข่าวเท่านั้นกลับ สายตาของลั่วเทียนเหอทอดมองออกไปใบหน้าขึงขังกล่าวพึมพำกับตัวเองว่าพวกเศษเดนจากราชวงศ์ก่อน ชินอีที่อยู่ข้างๆนิ่งเงียบตอนนี้ก็ได้แต่ต้องปล่อยให้เป็นลิขิตของสวรรค์แล้วจากนั้นเธอคิดถึงคนที่อีกฝ่ายเอ่ยถึงจึงลองขยับเข้าไปใกล้แล้วเอ่ยถามว่าท่านเจ้าเมืองไม่ทราบว่าคุณจูลี่ที่เมื่อครู่นี้เอ่ยถึงเป็นใครหรือคะ สายตาลั่วเทียนเหอกวาดมองมาเป็นเขาชะงักไปเล็กน้อยเหลียวหน้ากลับไปถามฮีงอเทาเรียกว่าอะไรนะ ฮีงอเทาตอบผู้จดบันทึกรายงานข่าวหรือถ้าเรียกตามโลกมนุษย์ก็คือนักข่าวครับ อ้อใช่นักข่าวลั่วเทียนเหอพยักหน้าพลางตอบคล้ายรู้สึกว่าคำศัพท์ที่แปลกใหม่นี้มันออกเสียงยาก แต่ฉินอีกลับเข้าใจทันทีที่ได้ยินเพราะคนหนุ่มสาวเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เร็วกว่าคนแก่แต่เธอก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอยู่ดีจึงกล่าวถามว่าขออภัยที่ฉินอีละลาบละล้วงแต่นักข่าวเพียงคนเดียวถึงกับต้องให้เจ้าเมืองนั่งรถมาต้อนรับด้วยตนเองนี่มันมีเบื้องหลังอะไรอยู่หรือเปล่าคะ ลั่วเทียนเหอลูบเคราพลางแค่นหัวเราะหึ่ๆกล่าวว่าพวกสวัสดจากราชวงศ์ก่อนก่อความวุ่นวายมีคนไม่พอใจที่เมืองปู่เชวี่ยอของพวกเราสงบสุขเกินไปแอบไปนินทาลับหลังบอกว่าฉันใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไปวันๆปล่อยให้พวกสวัสดจากราชวงศ์ก่อนมันกำเริบสิบบอสารโดยไม่ทำอะไรพวกสวัสดจากราชวงศ์ก่อนมันไม่ได้มาก่อความวุ่นวายที่เมืองปู่เชวี่ยอนี่นาแล้วจะให้ฉันไปทำอะไรล่ะ ขี้เกียจไปนั่งอธิบายตอนนี้นักข่าวอะไรนี่กำลังเป็นที่นิยมมิใช่เหรอพอคิดไปคิดมาเมืองปู่เชวี่ยอของเราก็ควรจะมีนักข่าวสักคนไว้เป็นกระบอกเสียงเหมือนกันเพื่อที่คนข้างนอกจะได้รู้ถึงสถานการณ์ในเมืองปู่เชวี่ยอของเราจะได้ไม่มีใครไปพูดเหลวไหลอีก หลังครุ่นคิดแล้วก็คัดเลือกอยู่พักหนึ่งฉันก็พบว่าจูลี่คนนี้เป็นคนที่ออกไปจากเมืองปู่เชวี่ยอของพวกเราภาพการต่อสู้ระหว่างป้าหวังกับท่านสองที่ถูกส่งต่อไปทั่วทั้งดินแดนเซียนก็เป็นฝีมือของหญิงสาวผู้นี้ที่เสี่ยงชีวิตถ่ายมาได้ตอนนี้มีชื่อเสียงในวงการนักข่าวอยู่ไม่น้อยแล้วก็มีคนในเมืองหลวงจำนวนมากที่ต้องการตัวเธอ ฉันต้องใช้ทั้งความจริงใจและเหตุผลต่างๆกว่าจะกล่อมให้เธอยอมกลับมาบ้านเกิดได้เตรียมจะให้เธอกลับมาสร้างอาชีพนี้ขึ้นในเมืองปู่เชวี่ยอ ชินอีเข้าใจแล้วเจ้าเมืองเป็นคนเชิญเธอมาเองการที่เขามาต้อนรับด้วยตัวเองก็เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจจึงกล่าวอย่างเชิงไปอีกประโยคว่าแล้วทำไมเจ้าเมืองถึงไม่ให้เธอใช้อุโมงค์เคลื่อนย้ายล่ะคะ เคยบอกแล้วแต่เธอปฏิเสธบอกว่าอยากจะดูนั่นดูนี่ระหว่างทางตอนนี้ดูแล้วเหมือนผู้หญิงคนนี้จะใจกล้าจริงๆชอบเสี่ยงอันตราย ก็ขออย่าให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยลั่วเทียนเหอกล่าวพลางส่ายศีรษะ สายตาของฉินอีทอดมองออกไปไกลเธอเองก็กำลังคิดว่าขออย่าให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหวังว่าหลัวคังอันจะเดินทางมาถึงที่นี่โดยปลอดภัยมิเช่นนั้นแผนการที่บริษัทตระกูลฉินเตรียมเอาไว้คงจะได้รับผลกระทบไม่น้อยแน่ จุลภาคจุลภาคตกใจหมดเลยผู้โดยสารกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในเรือคุณเหมือนยกภูเขาออกจากกอกเทพมหาวิญญาณกลุ่มหนึ่งฝ่าวงล้อมเข้ามาช่วยพวกเขาได้สำเร็จก่อนจะไล่สังหารกลุ่มผู้สนับสนุนราชวงศ์ก่อนที่หลบหนีไปมีคนจำนวนไม่น้อยที่โห่ร้องออกมาด้วยความปิติยินดีเสมือนตายแล้วเกิดใหม่ คุณที่ทั่วทั้งร่างได้รับบาดเจ็บปฏิบัติตามข้อตกลงลากร่างกายที่ได้รับบาดเจ็บโบยบินต่อไปอย่างรวดเร็ว จูลี่ที่แน่ใจแล้วว่ารอดพ้นจากอันตรายเอามือลูบหน้าอกขณะที่ถอนหายใจออกมาก็เหลือบมองไปทางชายตกอับที่อยู่ด้านข้างพบว่าเขายังคงนั่งพิงผนังแซงทำเป็นหลับอยู่ตลอดทั้งเหตุการณ์ล้วนสงบนิ่งไม่ไหวติงเช่นนี้เธอไม่เชื่อว่าในเหตุการณ์ที่ทุกคนต่างพากันตกใจกลัวเป็นอย่างมากเมื่อครู่นี้คนผู้นี้จะยังนอนหลับได้หากเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็นั่นมันก็ใจเย็นเกินไปแล้ว เธอบีบร่างกายเตรียมจะเข้าไปพูดคุยกับอีกฝ่ายอีกครั้งแต่กลับพบว่าขาของตัวเองถูกอะไรบางอย่างรัดเอาไว้เมื่อเหลียวกลับไปมองถึงได้พบว่าชายที่ชื่อหลัวคังอันผู้นั้นตกใจกลัวจนทรุดนั่งลงไปกับพื้นกำลังกอดต้นขาของเธอเอาไว้ด้วยท่าทางหวาดกลัว จูลี่สะบัดขาตะโกนออกไปด้วยความรู้สึกโมโหปนอับอายปล่อย หือหลัวคังอันเงยหน้ามองเธอมือที่กอดอยู่มิได้ปล่อยออกคล้ายไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองทำอะไรลงไป หญิงสาวผู้หนึ่งถูกชายแปลกหน้ากอดต้นขาเอาไว้ไม่ยอมปล่อยจูลี่รู้สึกโมโหจนยากจะทนต่อไปได้อีกยกเท้าอีกข้างหนึ่งยันออกไป โปรดติดตามตอนต่อไปจุลภาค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 จุล ภาคจุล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 ภาคจุดจุด